ลิซ่าลูกค้ายีนลิซ่ามาแล้วนะคะคุณพี่อุ้ย แบรนด์ใช่ไหมอุ้ยตัวนี้สวยมากเดนิมนะคะแม่ดูได้นะคะทรงขากระบอกแม่ขาเมื่อวาน blue วันนี้ yellow นะมาเทียบงานได้เลย
ดูแบบดูทรงก่อนแฟชั่นเยอะ
อุ้ยลมแรง ใช่ลูกค้าดูแบบดูทรงกันไปก่อนนะคะถูกใจค่อย CF นะลูกค้านี่ ให้ดูทรงเลยคุณพี่ชอบแนวไหนนะคะลิซ่าเนี่ยมาแรงมากตอนนี้นะคะลูกค้างานลิซ่ามาแรงมากช่วงนี้คุณพี่เพราะฉะนั้นนะคะ
เดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นทรงถอยหน่อย
มีพื้นที่เก็บได้เก็บลูกค้าเหลือก้อนรีวิวก้อนเดียวแล้วแม่ดูไซส์โอ้โห ไซส์ดีมาก28มี28นะ28 30 32 34ลูกค้านะคะ
bodysuit เด็กบางไปยังคะตู้ yellow มีไหม
yellow มี41เหรอ เหมือนมี
เหมือนไม่มี
ไหมไม่แน่ใจ41ใช่อุ้ยลูกค้าตัวนี้สวยมาก อุ้ยตัวนี้สวย พี่ตัวนี้สวยมาก
ไซส์ดีด้วย
สวยมากเลย
มีใช่ไหม
เดี๋ยวหนูบอกรหัส CF ให้นะลูกค้า อุ้ยก้อนนี้สวยมากลูกค้า C11N35 พี่ต่อฝนหนูอ่านถูกไหมนี่พี่ต่อฝนนะคะ N35 นะ C11 ยังสามารถ CF ได้นะคะพิมพ์ไปทางแชทได้เลยหรือหน้าไลน์ก็ได้นะจ๊ะนี่ลูกค้าค่ะโอเคไหมแม่ก้อนนี้เหลือลูกเดียวเนาะแอดฟ้าจ๋าเหลือก้อนเดียวเท่านั้นนะคะฟังรหัส CF ดีๆ
3,200 บาท ใครอยากได้ลูกที่โชว์นะลูกค้า
ใช่
CF รหัสนี้นะ F04 ค่ะ F04
F04
ลูกสุดท้ายแล้วของตู้นี้
ลูกสุดท้ายของ yellow แล้ววันนี้นะคะ
55L ยังไม่ไปนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้
สวยมาก สวยมาก 5L เหมือนยังไม่ได้
เพิ่งไปแค่รายการเดียว
5L ต้องตัด
อันนี้รายการที่ 2
นุ่น อยู่นู่น
แจ็คเก็ตเบสบอลแล้วก็ต่อด้วยยีลิซ่า เดี๋ยวหนูต่อ 55L ให้
ใช่ค่ะได้เลยได้เลย รีวิวโซเอาค่ะ
รีวิวไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ทิพย์ขอบคุณค่ะ
พี่ทิพย์
ขอบคุณค่ะแต่สวยมากอันเนี้ยหนูบอกเลย
สวย
พี่ทิพย์ไปรีดนะไม่ต้องซักหรอกสวยเอาได้เลยรีดขึ้นราวพร้อมขายเวอร์นี่สลัดนี่สลัดแล้วแบบเห็นทรงเลยลูกค้ามันอัดก้อนมานะตำหนิประมาณ 1-15% นะแม่นะอาจจะมีแบบว่ากระดุมเนาะกระดุมหักแตกหายหรือว่าซิปเสียซิปแตกนะคะประมาณนี้เนาะนะคะสวยอยู่แล้วก้อนนี้ลูกค้าไว้ใจได้เลยค่ะนี่มีสกิดขาดแต่งขาดแฟชั่นครับปนไปนะลูกค้าค่ะ
มีเอวจำ
อุ้ยเยอะนี่เอวจำก็มีวายไปแล้ว นี่อุ้ยอย่าบอกนะว่าเธอผูกโบมาเหรอ ตัวนี้ว้าย อันนี้เก๋มาก ลูกค้าแฟชั่นสุดๆนี่คุณพี่งานลิซ่า
ลิซ่าป้าย yellow สวยนะลูกค้าแฟชั่นเยอะ
สวยใช่ใส่แบบใส่แฟชั่นมาเยอะมากช่ำๆเลยลูกค้าแล้วไซส์หนูเขาคัดไซส์มาดีมากเลยนะ
ไซส์ดีไม่ติดเล็ก
อุ้ยอันนี้ 4XL นะนี่ลูกค้า 4XL นะคะ ตัวนี้ นี่เลิศเลิศค่ะ เลิศเลิศลูกค้า ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม่ทันล็อตนี้ไปรอล็อตหน้าได้นะคะสำหรับแบบใครชอบป้าย yellow นะลูกค้าค่ะ แต่ว่าก็มีป้ายอื่นๆมาแหละนะคะ
ลูกค้าป้ายเรางานจีนอ่ะ ป้ายบู ป้ายแพนด้า ป้าย yellow เล่นได้ทุกป้ายเลยนะ
ใช
งานส่วย
จริงค่ะ งานสวยมาก เมื่อวานป้ายบูก็สวยก็ฉ่ำเลยนะคะ
งานจีนลงมาเป็น10ป้ายแล้วลูกค้า
จริง
น้องเหลือแค่3ป้ายที่อยู่รอด
ที่อยู่รอดกับเราณเวลานี้นะคะ
คัดแต่สวยจริงๆเอาไว้
ยังเหลืออยู่ ใช่ นี่อุ้ยลูกค้ามีแต่ทรงสวยๆเลย มีแต่ทรงสวยๆเลยพี่ขาเชื่อดีลงตลาดนัดนะว้ายแป๊บเดียว
ป่ะ
โอเค
เอา 55L ต่อได้ไหม
55L อยู่นู่นนะ เพิ่งเบิกมาตรงนี้ไม่มี
ต่อไปไหมพรมบางแขนสั้นนะลูกค้า สายเดี่ยวไหมพรมมีไหม
อุ้ยสวย สายเดี่ยวไหมพรมมีจ่าหนุน
มีลูกรีวิวไหม โอเค เดี๋ยว 55L แล้วต่อสายเดี่ยวไหมพรมนะลูกค้า เดทเด็กก็ยังไม่ไป เดี๋ยวต่อให้เลย
เด็กๆยังไม่ไปใช่ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าค่ะโซเอาแล้วนะ เหมือนจะมี ป้ายแพนด้าเหลือปะ FPJ ป้ายบูเหลือแน่จำได้ว่าป้ายบูเหลือ เธอพิมพ์ในซอสก็ได้ ลูกค้าไปดูป้ายอื่นก่อนก็ได้นะ ลองเล่นดูก่อนลูกค้าค่ะงานสวยเหมือนกัน ใช่ ป้ายบูเหมือนรีวิวว่างเมื่อวาน